ทองคำนะฮะ พี่คิดว่าอีกก็ได้ยินมาว่าจะเกิดสงครามนะแต่ทองคำไม่ขึ้นครับทองคำจะลงด้วยครับ
อืม
เพราะมันมั่วอยู่ครับนะฮะนับไปก็ทำขึ้นเสียนะฮะทองคำเนี่ยก็จะลงนะครับเพราะว่าความสับสนโอลหม่านขนาดเนี้ย คุณหาอะไรที่ขึ้นยากเนี่ยนอกจาก บอลอย่างเดียวที่ขึ้นฮะอย่างอื่นลงหมดครับ นะครับทองเนี่ย ก็จะลงไม่ถึงว่าปรับฐานนะครับ ปรับฐานก็มีแนวรับ2372หรือลงอย่างมากก็2,300นะครับ เนื่องจากสมัยนี้มันเร็วนะครับการปรับพอร์ตเมื่อก่อนการขายของหุ้นของพวกกองทุนรวมเดี๋ยวนี้มันก็คีย์เองมั้งเร็วนะตึ๊ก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 ทุกคนต้องทำตามกันให้มันจบนะครับ พี่ว่ามันเร็วนะแล้วเดี๋ยวมันก็จะกลับมาสู่ภาวะปกติแล้วคนก็งงคนก็จะมาพูดว่าหุ้นลงเพราะจะเกิดสงครามโลกนะอะไรเงี้ยนะครับ พี่ก็ยืนยันว่าไม่เกิดสงครามโลก แต่เกิดสงคราม นะครับสิ่งที่มันพิสูจน์แล้วว่าหุ้นลง นะครับเพราะจะเกิดสงครามอิหร่านลุยอิสราเอลไม่จริงนะ เพราะถ้าเกิดทองคำต้องขึ้นไปแล้วครับนี่ทองคำไม่ขึ้นแสดงว่าไม่เกี่ยวกับ the six state เท่านั้น นะครับและตราสารพวกนี้มันจะผันผวน นะครับมันจะผันผวนแบบเนี้ยนะครับทุกๆตราสารเลย
พี่ต้นทำไมทองคำมันถึงร่วงลงมาค่อนข้างแรงเอ๊ะแต่จริงๆเมื่อกี้ผมดูก็เริ่มดีดแล้วนะครับเริ่มดีดกลับมาแล้วหลังจากที่ประกาศตัวเลข ISM นะครับคำถามคือเขาบอกว่าพอปรับฐานมาจัดเลยไหมครับ หรือรอก่อน ในมุมพี่ต้น
ISM ภาคบริการของอเมริกาฟื้นใช่ นะครับฟื้นแต่ผมบอกว่าผมกังวลคือกลุ่ม
ครับ
tech นะครับผมมองกลุ่ม tech ก็อาจจะก็มีความกังวล นะครับแล้วก็เมื่อกี้แตะที่ทองเนี่ย ผมว่าทองเป็นขาลงสำหรับผมนะ เพราะว่าสินทรัพย์ที่มีการโยกย้ายของอเมริกาในโลกเนี่ยมันจะเปลี่ยนไปที่พันธบัตรต่างจากไทยนะ
อืม
พันธของไทยเนี่ยพันธบัตรมันซื้อมานานแล้วนะครับแต่ฝั่งของต่างประเทศเนี่ยพันธบัตร จะมาก่อนงั้นทองกับคริปโตหรือ dollar index ก็อาจจะยังไม่ใช่เวลานี้ นะครับงั้น คืออาจจะมองแค่ rebound สั้นๆทั้งคริปทั้งบิตคอยน์แล้วก็ดอลลาร์ทั้ง ทองจะ rebound สั้นๆนะครับแล้วก็เยนจะอ่อนค่าสั้นๆเหมือนกัน พอลงพอแข็งมาเยอะไง
แล้ววันนี้ล่ะ มันไม่ใช่เรื่องแปลกเลยนะเนี่ยแห้งยาวๆทองคำเนี่ยเรื่องธรรมดาฮะ แล้วตอนมันขึ้นล่ะไม่เห็นบ่นเลย <laughs> เรื่องธรรมดาอย่างทองคำเนี่ยถ้าดูบัญชี3อย่างเดียวนะฮะบัญชี speculate เล็กๆนะฮะซื้อเขียวตรงนี้ ขายแดงตรงนี้มีอะไรบ่นไหมเนี่ย มันรวยอ่ะ นี่ยังไม่แดงด้วยซ้ำมันแดงเตือนแต่ยังไม่มีสัญญาณขายก็ซื้อเขียวตรงนี้ ขายแดง ตรงนี้เนี่ยนี่นะนี่ เห็นนะ เรามาซื้ออีกทีเขียวนี้ ตอนนี้ยังไม่ได้ขายเลยครับ แล้วมีอะไรน่าตกใจเหรอครับยังไม่ได้ขายนี่ครับ แล้วคาดว่าเดี๋ยวพรุ่งนี้ก็ขึ้นแล้วครับ เพราะทองคำมันไม่ได้ bearish ไว้ด้วยมันยัง bullish อยู่นะฮะมันอยู่ในโซนเขียวอยู่ ยังขึ้นอยู่ นั้นทองคำก็ไม่มีอะไรน่าห่วงคงจะขึ้นไปเรื่อยๆ
ครับอืมโอเค
อีกอันหนึ่งที่แนะนำให้ short TFEX นะฮะ
ครับ
เป็นไงนะ TFEX คือที่เนี่ย S50 เดือน U เนี่ย มันเปิด gap ลงมาอย่างเงี้ย
อืม
โอ้โห
อืม
ที่ short เอาไว้เนี่ยนะ short เอาไว้ตั้งแต่ตอนเสร็จมัน 1,700 1,800 แล้วลุงบอกเดี๋ยว 1,100 1,200 ค่อย
ครับ
cover short ตอนนี้ก็ยังเปิด short อยู่
อืม
นะฮะเวลามันหมดอายุแล้วก็ roll over ไปข้างหน้า
โรไป
roll over ไปข้างหน้าก็ยังอยู่เนี่ยเห็นไหม
ครับ
เพราะฉะนั้นที่บอกให้ short TFEX ก็กำไรดี บอกให้ long ทองคำ ก็กำไรดี บอกให้ long บิตคอยน์อันนี้พลาดเพราะมันลงมาลึกแต่รอดูต่อว่าจะเป็นยังไง
อืม
นะฮะแต่ที่พลาดลงมาลึกเนี่ย
ครับ
บัญชี3เขียวแดงก็ไม่เดือดร้อนเขียวซื้อแดงขาย บัญชี1ที่คนซื้อเก็บเอาไว้แล้วไม่ขายเลยนะ ก็ไม่เดือดร้อนเพราะยังไม่ขายเลยเก็บไว้ให้ลูกให้หลาน เราไม่ใช่เพิ่งมาซื้อตรงนี้มันซื้อตั้งแต่1 2แถวเนี้ย เห็นไหมมาซื้อนี้ก็ไม่มีความหมายอะไรก็ได้ค่าเฉลี่ยสูงขึ้นหน่อยเท่านั้นเอง นะบัญชี2ถ้ามี harmonic pattern แล้วเข้าซื้อก็ซื้อได้ไม่กี่ครั้งเป็นกำไรหมด บัญชี3นั่นแหละที่เสี่ยงนะ ที่ไม่ฟังเสียงเขียวซื้อแดงขายเลยกำไรมันน้อยหน่อยก็ดูครั้งนี้เขียวซื้อตรงนี้ แดงขายตรงนี้ขาดทุน ไม่มากเห็นไหมแต่ในอดีตเนี่ยเขียวซื้อตรงนี้ นะแดงขายตรงนี้กำไรอันนี้เยอะ นะ เพราะฉะนั้นสิ่งที่แนะนำไปคือ short TFEX ก็กำไรดี long ทองคำก็กำไรดี long บิตคอยขาดทุนอันนี้ แต่รวมทั้งหมดก็ยังกำไรดีอยู่ เพราะฉะนั้นสิ่งซึ่งจะ reflect ไปให้พวกเราได้คิดกันคือว่า ทำตามระบบเถอะ ง่ายเหลือเกินระบบของลุงเนี่ยง่ายจริงๆเลย นะลุงก็ไม่รู้จะเฆี่ยนตีกันไปถึงไหนจะให้ทุกคนรวยให้ได้ก็ไม่ยอมรวยกันไปแหกกฎอยู่เนี่ย แต่ไอ้แค่เขียวแดงเนี่ยทำไมไม่ทำไม่เข้าใจเลย
ครับ
นะ
อืม
ถึงได้บอกเป็นสโลแกนของลูกศิษย์ปีนั่นไงบอกเอาไม้เรียวมาด้วยจะตีให้เข็ด